บทว่ามีอะไรเป็นเครื่องประกอบไว้ คือมีอะไรเป็นเครื่องผูก ได้แก่เป็นผู้ถูกเครื่องผูกอะไรผูกเอาไว้ บทว่า กายมาก คือชนมาก บทว่าไม่มีเวร คือไม่มีความกระทบกระทั่ง บทว่าไม่มีอาชญา คือพ้นจากอาชญา คืออาวุธ และอาชญาคือธนู บทว่าไม่มีข้าศึก คือไม่มีศัตรู บทว่าไม่มีความพยาบาท ได้แก่ปราศจากโทมนัส บทว่า พึงเป็นผู้ไม่มีเวรอยู่ คือย่อมให้ทาน ย่อมทำการบูชา และปรารถนาว่า โอ้หนอ ขอให้พวกเราพึงเป็นผู้ไม่มีเวร อยู่กับใครๆเถิด ขอให้พวกเราพึงไม่ก่อความกำเริบให้เกิดในใครๆ แล้วใช้สอยของที่ถือเอาด้วยนิ้วมือพร้อมกับคนหนึ่งพันเถิด บทว่า และย่อมมีแก่พวกเขาด้วยประการฉนี้ คือ และก็ความปรารถนานี้ ย่อมมีแก่พวกเขาด้วยประการฉนี้ บทว่า และก็เมื่อเป็นเช่นนั้น คือเมื่อความปรารถนาอย่างนั้นแม้มีอยู่ บทว่า มีริษยาและความตระหนี่เป็นเครื่องประกอบเข้าไว้ คือความริษยา มีความสิ้นไปแห่งสมบัติของอื่นเป็นลักษณะ และความตระหนี่ อันมีความทนไม่ได้ ต่อความที่สมบัติของตนเป็นของทั่วไปกับพวกคนเหล่าอื่นเป็นลักษณะ ชื่อว่าผู้มีความริษยาและความตระหนี่เป็นเครื่องประกอบเข้าไว้ เพราะความริษยาและความตระหนี่เป็นเครื่องประกอบเข้าไว้ของพวกเขา นี้เป็นความย่อในที่นี้ ส่วนความริษยาและความตระหนี่อย่างพิสดารได้กล่าวไว้เสร็จแล้วในอภิธรรม สำหรับในเรื่องความตระหนี่นี้ เพราะความตระหนี่ที่อยู่ สัตว์ไม่ว่าเป็นยักษ์หรือเป็นเปรต ต่างก็เที่ยวใช้ศีรษะทูลขยะของที่อยู่นั่นเอง เพราะความตระหนี่ตระกูล เมื่อบุคคลเห็นผู้ที่กำลังทำทานเป็นต้นแก่ผู้อื่นในตระกูลนั้น ก็คิดว่าตระกูลของเรานี้แตกแล้วหนอ ถึงกับกระอักเลือดบ้าง ถ่ายท้องบ้าง ไส้ขาดเป็นท่อนน้อยใหญ่ทะลักออกมาบ้าง เพราะความตระหนี่ลาภ ผู้เกิดความตระหนี่ในลาภของสงฆ์หรือของหมู่ บริโภคเหมือนบริโภคของส่วนบุคคล เกิดเป็นยักษ์บ้าง เปรตบ้าง งูเหลือมขนาดใหญ่บ้าง ก็เพราะความตระหนี่ วรรณะแห่งสรีระและวรรณะแห่งคุณ และเพราะความตระหนี่ การศึกษาเล่าเรียน บุคคลจะกล่าวชมแต่คุณของตัวเองเท่านั้น หากล่าวชมคุณของคนเหล่าอื่นไม่ กล่าวอยู่แต่โทษนั้นๆว่า คนนี้มีดีอะไร และจะไม่ให้การศึกษาเล่าเรียนอะไรอะไรแก่ใครๆ พูดแต่โทษว่า คนนี้ขี้เหร่และบ้าบอ อีกอย่างหนึ่ง ด้วยความตระหนี่ที่อยู่ เขาย่อมไหม้ในเรือนโลหะ ด้วยความตระหนี่ตระกูล เขาย่อมเป็นผู้มีลาภน้อย ด้วยความตระหนี่ลาภ เขาย่อมเกิดในคูดนรก ด้วยความตระหนี่วรรณะ เมื่อเกิดในภพจะไม่มีวรรณะ ด้วยความตระหนี่ธรรม เขาย่อมเกิดในนรกขี้เถ้า ก็แล ความริษยาและความตระหนี่ที่เป็นเครื่องประกอบ วงเล็บ สัตว์ไว้ในภพนี้ วงเล็บปิด จะละได้ก็ด้วยโสดาปัตติมรรค ตลอดเวลาที่ยังละมันไม่ได้ เทวดาและมนุษย์ แม้ปรารถนาความเป็นผู้ไม่มีเวรเป็นต้นอยู่ก็ตาม ก็หาได้รอดพ้นไปจากเวรเป็นต้นไม่เลย บทว่า ข้าพระองค์ข้ามความสงสัยในปัญหานี้ได้แล้ว ความว่าท้าวสักกะตรัสว่า ในปัญหานี้ เพราะฟังพระดำรัสของพระองค์ ข้าพระองค์จึงข้ามความสงสัยได้แล้ว ท้าวสักกะไม่ได้ทรงแสดงความที่ทรงข้ามความสงสัยได้ด้วยอำนาจมรรค คำว่า ความสงสัยที่ต้องถามว่าอย่างไรอย่างไร ปราดไปแล้ว คือความสงสัยแม้นี้ว่า อย่างไรนี้ นี้อย่างไร ปราดไปแล้ว คำมีเค้ามูลเป็นต้น มีใจความอันได้กล่าวไว้เสร็จแล้ว บทว่า มีที่ชอบและที่ชังเป็นเค้ามูล คือความตระหนี่มีสัตว์และสังขารอันเป็นที่รักเป็นเค้ามูล ริษยา มีสัตว์และสังขารอันไม่เป็นที่รักเป็นเค้ามูล หรือทั้งสองก็มีทั้งสองเป็นเค้ามูล ก็สำหรับนักบวช ลูกศิษย์ลูกหาเป็นต้น สำหรับชาวบ้าน ลูกเป็นต้น หรือสัตว์ก็มีช้างม้าเป็นต้น ย่อมเป็นที่รัก เป็นที่หยอกล้อ เป็นที่ยึดถือว่าของเรา เมื่อไม่เห็นพวกเหล่านั้น แม้ครู่เดียวก็ทนไม่ได้ เมื่อเขาได้เห็นคนอื่น ผู้ได้สัตว์ที่น่ารักอย่างนั้น ก็เกิดริษยา ถูกคนอื่นขอสัตว์นั่นเองว่า พวกเรามีงานบางอย่างด้วยสัตว์นี้ โปรดให้ยืมสักครู่เถิด ก็ให้ไม่ได้ กล่าวว่า เขาจะเหนื่อย หรือเขาจะกลุ้ม แล้วก็เกิดความตระหนี่ ด้วยประการฉะนี้ก็เป็นอันว่า ความริษยาและความตระหนี่แม้ทั้งสอง มีสัตว์อันเป็นที่รักเป็นเค้ามูล ก็แหละ สำหรับภิกษุ บริขารมีบาตรและจีวรเป็นต้น หรือสำหรับชาวบ้าน อุปกรณ์มีเครื่องประดับเป็นต้น ย่อมเป็นที่รักที่ชื่นใจ เมื่อเขาเห็นสิ่งชนิดนั้นกำลังเกิดแก่คนอื่น ก็เกิดความริษยาว่า โอ้หนอ ขอสิ่งเห็นปานนี้ไม่พึงมีแก่คนนั้น และแม้ถูกขอก็เกิดความตระหนี่ว่า แม้พวกเรากำลังรัก ยังใช้สอยสิ่งนี้อยู่ ยังให้ไม่ได้หรอก ด้วยประการฉะนี้ก็เป็นอันว่า แม้ความริษยาและความตระหนี่ทั้งสอง ย่อมมีสังขารอันเป็นที่รักเป็นเค้ามูล แต่เมื่อได้สัตว์และสังขารประการที่กล่าวมาแล้วนั้น แต่เป็นชนิดที่ไม่น่ารักเลย ถึงแม้ว่าสัตว์และสังขารเหล่านั้นไม่เป็นที่ชื่นใจเขา แม้อย่างนั้นก็ตาม เพื่อให้พวกกิเลสที่ตรงกันข้ามเป็นไปได้ ก็กระทำความริษยาว่า เว้นข้าเสียแล้ว ใครอื่นเป็นผู้ได้สัตว์และสังขารเห็นปานนี้ หรือถูกขอยืมก็ไม่ให้ ย่อมกระทำความหวง ด้วยประการฉะนี้ก็เป็นอันว่า ความริษยาและความตระหนี่แม้ทั้งสอง ย่อมมีสัตว์และสังขารอันไม่เป็นที่รักเป็นเค้ามูล พึงทราบวินิจฉัยในบทว่า มีความพอใจเป็นเค้ามูลนี้ ความพอใจมีห้าอย่างคือ ความพอใจในการแสวงหา ความพอใจในการได้เฉพาะ ความพอใจในการใช้สอย ความพอใจในการสะสม ความพอใจในการสละ ความพอใจในการแสวงหาเป็นไฉน คือคนบางคนในโลกนี้ เกิดความพอใจไม่อิ่ม ย่อมแสวงหารูปเสียง กลิ่นรส ย่อมแสวงหาสิ่งที่พึงถูกต้อง ย่อมแสวงหาทรัพย์ นี้ความพอใจในการแสวงหา ความพอใจในการได้เฉพาะเป็นไฉน คือคนบางคนในโลกนี้ เกิดความพอใจไม่อิ่ม ย่อมได้เฉพาะรูป เสียง กลิ่น รส ย่อมได้เฉพาะสิ่งที่พึงถูกต้อง ย่อมได้เฉพาะทรัพย์ นี้ความพอใจในการได้เฉพาะ ความพอใจในการใช้สอยเป็นไฉน คือคนบางคนในโลกนี้ เกิดความพอใจไม่อิ่ม ย่อมใช้สอยรูป เสียง กลิ่น รส ย่อมใช้สอยสิ่งที่พึงถูกต้อง ย่อมใช้สอยทรัพย์ นี้ความพอใจในการใช้สอย ความพอใจในการสะสมเป็นไฉน คือคนบางคนในโลกนี้ เกิดความพอใจไม่อิ่ม ย่อมทำการสะสมทรัพย์ด้วยคิดว่า จะมีในคราววิบัติ นี้ความพอใจในการสะสม ความพอใจในการสละเป็นไฉน คือคนบางคนในโลกนี้ เกิดความพอใจไม่อิ่ม ย่อมจ่ายทรัพย์แก่พลช้าง พลม้า พลรถ ขมังธนู ด้วยคิดว่า คนเหล่านี้ จักรักษา จักคุ้มครอง จักรัก จักแวดล้อมเรา นี้ความพอใจในการสละ ความพอใจแม้ทั้งห้าอย่างนี้ ในที่นี้เป็นเพียงตัณหาเท่านั้นเอง พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงหมายเอาความพอใจนั้น จึงได้ตรัสคำนี้ พึงทราบวินิจฉัยในบทว่า มีความตรึกเป็นเค้ามูล นี้ ความตรึกที่เกิดจากความรู้สึกตระหนักแน่ที่ตรัสไว้อย่างนี้ว่า อาศัยลาภเกิด ความรู้สึกตระหนักแน่ ชื่อว่าความตรึก คำว่า ความรู้สึกตระหนักแน่ คือความรู้สึกตระหนักแน่มีสองอย่าง ความรู้สึกตระหนักแน่คือตัณหา และความรู้สึกตระหนักแน่คือทิฏฐิ ตัณหาวิปริตร้อยแปดชนิด ชื่อว่า ความรู้สึกตระหนักแน่คือตัณหา ความเห็นหกสิบสองอย่าง ชื่อว่า ความตระหนักแน่คือทิฏฐิ ก็ด้วยประการฉะนี้ จึงไม่มีการชี้ขาดลงไปว่า น่าใคร่ ไม่น่าใคร่ และน่ารัก ไม่น่ารัก ด้วยอำนาจความตระหนักแน่คือตัณหาที่กล่าวมาแล้วอย่างนั้น เพราะสิ่งนั้นเองเป็นของน่าใคร่สำหรับบางคน ไม่น่าใคร่สำหรับบางคน เหมือนการชี้ขาดในไส้เดือนมฤคและเนื้อเป็นต้นของพระราชาในส่วนภูมิภาค และพระราชาในประเทศส่วนกลาง ก็เมื่อวัตถุที่ได้รับมานั้นถูกชี้ขาดด้วยความตระหนักแน่คือตัณหาแล้ว จึงจะมีการชี้ชัดลงไป ด้วยความรู้สึกตระหนักแน่คือความตรึกว่า เป็นของรูปเท่านี้ เท่านี้เป็นของเสียง เป็นของกลิ่นเท่านี้ เท่านี้เป็นของรส เป็นของสิ่งที่พึงถูกต้องเท่านี้ เท่านี้เป็นของเรา เป็นของเขาเท่านี้ เท่านี้จะเก็บไว้ จะให้เท่านี้ เพราะเหตุนั้น พระผู้มีพระภาคเจ้าจึงตรัสว่า จอมทวยเทพ ความพอใจนี้เอง มีความตรึกเป็นเค้ามูล ดังนี้ คำว่า มีส่วนความสำคัญที่ประกอบด้วยธรรมเครื่องเนิ่นช้าเป็นเค้ามูล คือธรรมเครื่องเนิ่นช้ามีสามอย่าง ธรรมเครื่องเนิ่นช้าคือตัณหา ธรรมเครื่องเนิ่นช้าคือมานะ ธรรมเครื่องเนิ่นช้าคือทิฏฐิ ในสามอย่างนั้น ตัณหาวิปริตร้อยแปดอย่าง ชื่อว่า ธรรมเครื่องดำเนินช้าคือตัณหา มานะเก้าอย่าง ชื่อว่า ธรรมเครื่องเนินช้าคือมานะ ทิฏฐิหกสิบสองชนิดชื่อว่า ธรรมเครื่องเนิ่นช้าคือทิฏฐิ ในธรรมเครื่องเนิ่นช้าเหล่านั้น ในที่นี้ท่านหมายเอาธรรมเครื่องเนิ่นช้าคือตัณหา ที่เรียกว่าธรรมเครื่องเนิ่นช้า เพราะอรรถว่าอะไร ที่เรียกว่าธรรมเครื่องเนิ่นช้า เพราะอรรถว่าให้ถึงอาการของคนมัวเมา ประมาท ความสำคัญที่ประกอบด้วยธรรมเครื่องเนิ่นช้านั้น ชื่อว่าปปัญจสัญญา วงเล็บ ความสำคัญที่คลุกเคล้าไปด้วยธรรมเครื่องเนิ่นช้า วงเล็บปิด ส่วนเรียกว่าสังขา เหมือนในคำเป็นต้นว่า ก็ส่วนแห่งธรรมเครื่องเนิ่นช้า มีความสำคัญเป็นเค้ามูล ด้วยประการฉะนี้ คำว่า มีส่วนความสำคัญที่ประกอบด้วยธรรมเครื่องเนิ่นช้าเป็นเค้ามูล จึงหมายความว่า ความตรึกมีส่วนแห่งความสำคัญที่ประกอบด้วยธรรมเครื่องเนิ่นช้าเป็นเค้ามูล คำว่า ข้อปฏิบัติให้เข้าถึงความสมควรแก่การดับโดยไม่เหลือ แห่งส่วนความสำคัญที่ประกอบด้วยธรรมเครื่องเนิ่นช้า ความว่า ธรรมดับโดยไม่เหลือ ได้แก่ความสงบระงับอันใด แห่งส่วนความสำคัญที่ประกอบไปด้วยเครื่องเนิ่นช้านี้ ท้าวสักกะย่อมทูลถามทางพร้อมทั้งวิปัสสนาคือ ความเหมาะสมแห่งความดับโดยไม่เหลือนั้น และข้อปฏิบัติให้ถึงความดับโดยไม่เหลือนั้น ลำดับนั้น พระผู้มีพระภาคเจ้า ทรงเริ่มเวทนาสามอย่างแก่ท้าวสักกะนั้นว่า และอาตมาภาพโสมนัส ถามว่า ก็พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสแต่ข้อที่ทูลถาม ข้อที่ไม่ทูลถาม ข้อที่มีความต่อเนื่อง ข้อที่ไม่มีความต่อเนื่องหรือ ตอบว่า ตรัสแต่ข้อที่ทูลถามเท่านั้น ไม่ใช่ข้อที่ไม่ทูลถาม ตรัสที่มีข้อความต่อเนื่องเท่านั้น ไม่ใช่ข้อที่ไม่มีความต่อเนื่อง จริงอยู่ สำหรับเทวดาทั้งหลาย อรูปปรากฏว่าโดยความเป็นรูป ถึงแม้ในอรูปเวทนาก็ปรากฏว่า เพราะเหตุไร เพราะกายที่เกิดจากธุลีในน้ำ วงเล็บ กรัชกาย วงเล็บปิด ของพวกเทวดาเป็นของละเอียด รูปที่เกิดจากกรรมเป็นของมีกำลัง เพราะความที่กายอันเกิดแต่ธุลีในน้ำเป็นของละเอียด และเพราะรูปที่เกิดจากกรรมเป็นของมีกำลัง ถ้าก้าวล่วงอาหารแม้มื้อเดียว พวกเทวดาก็ตั้งอยู่ไม่ได้ ย่อมแหลกไป เหมือนก้อนเนยใสบนแผ่นหินที่ร้อน พึงทราบถ้อยคำทั้งหมด ตามนัยยะที่กล่าวแล้วในพรหมชารสูตรนั่นแหละ เพราะฉะนั้น พระผู้มีพระภาคเจ้า จึงทรงเริ่มเวทนาทั้งสามอย่างแก่ท้าวสักกะ ก็แหละ กรรมฐานมีสองอย่างคือ รูปกรรมฐานและอรูปกรรมฐาน จะเรียกกรรมฐานนั่นเองว่า การกำหนดรูป และการกำหนดอรูปก็ได้ ในกรรมฐานสองอย่างนั้น รูปปรากฏแก่ผู้ใด พระผู้มีพระภาคเจ้า เมื่อจะทรงทำการกำหนดธาตุสี่ให้พิสดารแก่ผู้นั้นด้วยอำนาจเอาใจใส่โดยย่อ หรือด้วยอำนาจเอาใจใส่โดยพิสดาร ก็ตรัสรูปกรรมฐาน อรูปปรากฏแก่ผู้ใด ก็ตรัสอรูปกรรมฐานแก่ผู้นั้น และเมื่อจะตรัสอรูป ก็ทรงแสดงรูปกรรมฐานอันเป็นที่ตั้งของรูปนั้นจึงตรัส แต่สำหรับพวกเทวดา ทรงทราบว่าอารูปปรากฏ จึงทรงเริ่มเวทนาด้วยอำนาจอรูปกรรมฐาน ก็ความตั้งมั่นในอรูปกรรมฐานมีสามอย่างคือ ด้วยอำนาจผัสสะ ด้วยอำนาจเวทนา ด้วยอำนาจจิต อย่างไร คือสำหรับบางคน เมื่อรับเอารูปกรรมฐานไปจะโดยสังเขปหรือโดยพิสดารก็ตาม ย่อมมีความตกไปเป็นอย่างยิ่งในชั้นแรกของจิต และเจตสิกทั้งหลายในอารมณ์นั้น ผัสสะเกิดถูกต้องอารมณ์นั้นอยู่ ย่อมเป็นของปรากฏ สำหรับบางคน เวทนาเกิดตามเสวยอารมณ์นั้นอยู่ ย่อมเป็นของปรากฏ สำหรับบางคน วิญญาณที่เกิดขึ้นรู้แจ้งอารมณ์นั้นอยู่ ย่อมเป็นของปรากฏ ในความตั้งมั่นทั้งสามอย่างนั้น ผู้ใดมีผัสสะจำแจ้ง แม้ผู้นั้น ไม่ใช่จะเกิดขึ้นแต่ผัสสะอย่างเดียวเท่านั้น พร้อมกับผัสสะนั้น แม้เวทนาที่ตามเสวยอารมณ์นั้นเองอยู่ ก็ย่อมเกิดขึ้นด้วย ถึงสัญญาที่จำอารมณ์นั้นอยู่ ถึงเจตนาที่คิดอารมณ์นั้นอยู่ ถึงวิญญาณที่รู้แจ้งอารมณ์นั้นอยู่ ก็ย่อมเกิดขึ้นด้วย จึงชื่อว่า ย่อมรวบถือเอาหมวดเจตสิกธรรมที่มีผัสสะเป็นที่ห้าเหมือนกัน ด้วยประการฉะนี้ ผู้ใดมีเวทนาจำแจ้ง แม้ผู้นั้นก็ย่อมชื่อว่า รวบถือเอาหมวดเจตสิกธรรมที่มีผัสสะเป็นที่ห้าอีกเหมือนกัน เพราะไม่ใช่แต่เวทนาอย่างเดียวเท่านั้น ย่อมเกิดขึ้นพร้อมกับเวทนานั้น ยังมีผัสสะเกิดขึ้น กระทบอารมณ์นั้นเองอยู่ ยังมีสัญญาที่จำอารมณ์ ยังมีเจตนาที่คิดอารมณ์ ยังมีวิญญาณที่รู้แจ้งอารมณ์นั้นอยู่ เกิดขึ้นด้วย สำหรับผู้ที่มีวิญญาณจำแจ้งแม้นั้น ก็ย่อมชื่อว่า รวบถือเอาหมวดเจตสิกธรรมที่มีผัสสะเป็นที่ห้าอีกเหมือนกันนั่นแหละ เพราะไม่ใช่เกิดขึ้นแต่วิญญาณอย่างเดียวเท่านั้น พร้อมกับวิญญาณนั้น ก็ยังมีผัสสะที่เกิดขึ้น กระทบอารมณ์นั้นเองอยู่ ยังมีเวทนาที่ตามเสวยอารมณ์ ยังมีสัญญาที่จำอารมณ์ ยังมีเจตนาที่คิดอารมณ์เกิดขึ้นด้วย